รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NewsUniverseTV
แฟนคลับหวงหนัก น้องต้นข้าว สุปรียา หลังมีข่าว เอ ศุภชัย เตรียมปั้นเป็นดาวรุ่ง ความจริงคืออะไร ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โลกโซเชียลต่างพูดถึงข่าวของ น้องต้นข้าวสุปรียา อดีตแชมป์สาวน้อยเสียงทองจากรายการ ดวลเพลงชิงทุน ที่สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ยาวนานถึง หกสิบแปด สมัย และเป็นหนึ่งในเด็กดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในวงการลูกทุ่งปี สองพันยี่สิบห้า แต่ข่าวที่ทำให้ชื่อของน้องต้นข้าวกลับมาสะเทือนอีกครั้ง คือกระแสข่าวลือว่า เอ ศุภชัยศรีวิจิตร นักปั้นดาราชื่อดังของไทย เตรียมจะรับน้องต้นข้าวเข้ามาดูแล และปั้นเป็นดาวรุ่งคนใหม่ในสังกัดของตน จุดเริ่มต้นของข่าวลือ งาน A Fair สุดชิคที่พาน้องต้นข้าวเข้าสู่วงสนใจ เรื่องทั้งหมดเริ่มจากที่ เอ ศุภชัย ได้เชิญน้องต้นข้าวมาร่วมร้องเพลงในงาน A Fair ซึ่งเป็นงานแฟร์ที่รวมของกินอร่อย สินค้าชิคๆ และบรรยากาศสุดคึกคัก โดยในงานยังมีเหล่าดาราและศิลปินชื่อดังมากมายมาร่วมงาน ภาพและคลิปของน้องต้นข้าวที่ขึ้นร้องเพลงในงานนี้ ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดีย พร้อมข้อความแนวๆว่า พี่เอ ศุภชัยเริ่มปั้นแล้วเหรอ ต้นข้าวจะเข้าวงการเต็มตัวแล้วใช่ไหม จนเกิดเป็นกระแสพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งใน TikTok Facebook และ YouTube ข่าวลือแรง แต่ความจริงคือ ไม่ได้ปั้น แค่เชิญมาร้อง จากการตรวจสอบข้อมูลและแหล่งข่าวใกล้ชิด พบว่า พี่เอ ศุภชัย ยังไม่ได้พูดหรือยืนยัน ว่าจะรับน้องต้นข้าวเข้ามาดูแลหรือเซ็นสัญญาใด ๆ ทั้งสิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คือพี่เอเพียงแค่ ชักชวนให้น้องต้นข้าวมาร่วมร้องเพลงในงาน A Fair เท่านั้น เพื่อสร้างความสนุกและสีสันให้กับบรรยากาศของงาน ซึ่งถือเป็นโอกาสดีซิมิเลอร์ที่ได้พบเจอกับคนในวงการบันเทิงระดับประเทศ
แฟนคลับแห่คอมเมนต์ ห้ามใครแตะต้นข้าว แต่สิ่งที่ทำให้กระแสยิ่งแรงขึ้นคือ ปฏิกิริยาของแฟนคลับที่ออกมาปกป้องน้องต้นข้าวอย่างเต็มที่ หลายคนโพสต์ข้อความแสดงความห่วงใย พร้อมบอกว่าอยากให้น้องยังคงเป็นตัวของตัวเองต่อไป ข้อความบางส่วนจากโซเชียลที่กำลังถูกพูดถึงเช่น อย่าเพิ่งให้น้องเข้าค่ายเลยค่ะ ยังเด็กอยู่ อยากเห็นน้องร้องเพลงในแบบของตัวเอง ห้ามใครแตะต้นข้าวเด็ดขาด น้องน่ารักใสๆแบบนี้ดีที่สุดแล้ว
รักน้องเพราะความธรรมชาติ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยนะ ทำให้เกิดกระแสแฮชแท็กหวงต้นข้าว จนติดเทรนด์ในกลุ่มแฟนเพจสายลูกทุ่ง และคอมเมนต์ต่อเนื่องตลอดทั้งวัน แรงสนับสนุนจากแฟนคลับที่เหนียวแน่น กระแสความหวงครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความไม่พอใจ แต่กลับสะท้อนให้เห็นว่า แฟนๆ ของน้องต้นข้าวนั้นรักและเอ็นดูเธอมากแค่ไหน เพราะน้องถือเป็นตัวแทนของความฝันของเด็กต่างจังหวัด ที่สามารถก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงได้ด้วยความสามารถจริงๆ แม้ยังอายุเพียง สิบสาม ปี แต่น้องต้นข้าวก็มีผลงานการร้องเพลงในหลายงาน ทั้งเวทีคอนเสิร์ต และช่องทางออนไลน์อย่าง YouTube และ TikTok ซึ่งทุกคลิปมักมีคนเข้าชมหลักแสนถึงหลักล้านวิว เส้นทางต่อไปของน้องต้นข้าว แม้ข่าวลือครั้งนี้จะสร้างเสียงฮือฮาในโซเชียล แต่สุดท้ายแล้ว น้องต้นข้าวก็ยังคงมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่เธอรัก นั่นคือการร้องเพลง และการพัฒนาตัวเองในเส้นทางศิลปินอย่างจริงจัง หลายคนเชื่อว่าไม่ว่าน้องต้นข้าวจะเลือกเดินเส้นทางไหนในอนาคต เธอก็จะยังคงเป็นขวัญใจของแฟนเพลงทั่วประเทศอย่างแน่นอน
สรุปข่าว เอ ศุภชัย เพียงเชิญน้องต้นข้าวไปร้องเพลงในงาน A Fair ยังไม่ได้รับเข้าดูแลหรือปั้นเข้าค่าย อย่างที่เป็นข่าว แฟนคลับแห่แสดงความเห็น หวงน้อง เพราะรักและอยากให้น้องยังอยู่ในเส้นทางแบบเดิม กระแสโซเชียลแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมแท็ก แฮชแท็กห่วงต้นข้าว น้องต้นข้าว สุปรียา ยังคงเป็นศิลปินเด็กที่น่าจับตามองที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า และข่าวนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า เธอไม่ได้มีเพียงเสียงที่ไพเราะเท่านั้น แต่ยังมีหัวใจของแฟนคลับที่พร้อมอยู่ข้างๆอย่างเหนียวแน่น
ฝากติดตามช่อง NewsUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆจากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวกคือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปะวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง NewsUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ หนึ่งแสน subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้
ดูมาดูใครจ๊ะเนี่ย เฮ้ยหนูเขิน โอ้โห แฟนต้นข้าวจ๋า เสียงปรบมือให้พี่ไลอ้อนหน่อยจ้า พี่ไลอ้อนน่ารักมากเลยนะคะ เมื่อกี้ได้เจอแบบใกล้ๆเลย หนู หนูเขินนะคะ อะไรนะคะ หนู อุ้ยไม่เอาไม่พูด <laughs> ค่ะ น่ารักมาก พี่ไลอ้อนน่ารักนะคะ ร้องเพลงเพราะมากเลย รักต้นข้าว ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะพ่อแม่จ๋า แล้ววันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ผิดนะ หนูไม่ได้พูดผิด หนูเล่นมุกเล็กน้อย เพราะว่าหนูนั่งรถมาเนี่ย ผ่านสมุทรสาครมา เอ้ย สมุทรสงคราม โอ้ย ผ่าน โอ้ย งงไปหมดแล้ว สมุทรอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะ สมุทรสงคราม หนูขับรถผ่านมา หนูก็เลยต้องทักทายไง เป็นปกติ แต่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าหนู แฟนเพลงที่น่ารัก สมุทรสาคร <laughs> เสียงประมือให้พ่อพ่อแม่พี่น้องสมุทรสาครจ้า ขอบพระคุณมากๆเลย ในหนูขอเดินไปทางซ้ายนิดนึง ต้องทักทายให้ทั่วถึง สวัสดีจ้า ข้างบนจ๋า ได้ยินเสียงต้นข้าวไหมจ๊ะ ถ้าไม่ได้ยินให้ลงมาเบียดกันข้างล่างเลย เห็นไหมว่าเขาปูเสือให้นั่งกันเต็มเลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มาให้กำลังใจหนูนะคะ เดินกลับก่อน <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมีโอกาสได้มา โอ้โห นั่งเรียบร้อยเฉียวย่า <laughs> ค่ะ ได้เลย แล้วหนูรับรางวัลหน่อยดีกว่านะคะ โอ้ย น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลย ขอดังกว่านี้ แล้วหนูนับนะ แล้วหนูนับ อย่าลืม อย่าลืมท่าแบบบิดนะคะ